โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ในออสการ์เกมมิ่งก็ อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า เดี๋ยวอ๋อ อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Tokyo Xtreme Racer Drift 2 นะครับ นั่นแหละ นี่ครับ เกมเนี้ยผมไม่ค่อยจะขายเพราะว่า เกมมัน เอาง่ายคือเกมมันเล่นยากจนผมรู้สึกแบบทนไม่ไหวอ่ะคือเล่นคนเดียวดีกว่านั่นแหละ อันนี้สร้าง Account นะครับ Account ในเน็ต คือส่วนใหญ่นะครับในเรื่องก็คือเปิดมาครับเราจะมีชื่อในเน็ต นี่คือ Account เองบัญชีนี้ ในเน็ตเราจะได้เมลนะครับหรือโพสอะไรต่างๆนะ โอเค เรายังไม่มีรถนะครับอันนี้เป็นรถมือหนึ่งกับมือสองมือสองรู้สึกว่าน้อยนะดูดิ ไม่เหมือนรถเยอะนะไม่เหมือนแกรนทูริสโม่อะ มีพาเรมานะเป็นรถเดี๋ยวทำไมแรงม้ามันสูงจังวะ FF เอง NA ด้วย เทอร์โบมัน84แรงม้าเลวิ 44โอเค ผมเอารถมือหนึ่งครับเดี๋ยวแป๊บนึงเอามือหนึ่งคันหนึ่ง ฮอนด้าแล้วกัน ผมจะเลือก Civic EG นะครับ Type R อ๋อ Type อ๋อยังไม่ได้ปลดล็อกนี่ เซนเทกาของอเมริกาเนาะ เราเริ่มจาก คันนี้แล้วกันเนาะประมาณ1 ล้าน นั่นแหละเป็น Civic สีฟ้านะครับ ตะกี้ผมเล่นเวอร์ชันญี่ปุ่นผมเลือกเป็นสีเขียวนั่นตอนนั้นในตอนนั้นเนาะ 82,000นะครับ เพราะว่าปกติเวอร์ชันก่อนมันจะเป็นแสนเพราะเงินค่าเงินมันอ่อนเนาะโอเค shop เทอร์โบมันราคาเท่าไหร่วะนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ shop เราติดตั้งเทอร์โบนะครับผมนะขั้นแรกเรา โอ้แพงว่ะ เดี๋ยวแพงจัง เราต้องไปเก็บเงินก่อนนะมั้ง โอเค ขั้นแรกไปเก็บเงินหรือทำสปอนเซอร์ก่อนก็ได้สปอนเซอร์มันก็ไม่ได้เงินหรอกจริงๆ จริงๆหรือบอกอย่างนึงรถขับหน้า drift โคตรง่ายอ่ะ เริ่มจากนะครับมันจะมีให้ฝึกก่อนกับขับนะครับอันนี้เราเริ่มจาก race อันนี้ผมเคยแข่งอยู่ คุ้นเคยนะคุ้นเคย 50,000นะครับเพื่อจะไปซื้อเทอร์โบเอาอะไรก็ได้ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าฟิสิกส์นี่ถือว่ายากเอาเรื่อง <laughs> ยากจริงๆนะ โอเค EG นะครับ downhill เนาะ EG ก็ไม่ได้แรงนะถ้าใส่เทอร์โบถือว่าแรง แรง มัน โอเค ตัวนี้มันดูแปลกๆอะ ตอนมันชนหรือว่าเราไม่สามารถทำสกอร์ใหม่ได้อะหรือว่ายากอยู่ ซิวิกอะผมชอบนะ รถขับหน้า3ดูอันนี้ผมซื้อ3ดอสีฟ้านั่นแหละ ดิฟขับหน้าหรือว่าดิฟง่ายอยู่แต่ขับหลังไม่รู้มันดิฟยากแปลกๆเพราะว่ามันไม่ค่อย ดึงเบรกมือเนาะ ดิฟครับเราขับหน้าดิฟ ขับหน้าดิฟได้นะเหมือนชิงโกะชิงโกะมันก็ดิฟหน้านะจริงๆ เอ๊เรียบร้อย จริงๆรถEG เนี่ยแต่ว่าขับดีอยู่ผมรู้สึกชอบคันนี้อยู่เพราะว่ารู้สึกมันเป็นรถเริ่มต้นพอดีเลย เอาล่ะได้เงิน32,000นะครับอย่าเพิ่งซื้ออะไรก่อนเราต้องฟาร์ม หรือไปแข่งก็ได้บางคัน บางคนโอเคหรือบางคนมันจะมีนี่ด้วยเดี๋ยวนะ นี่พาราดอก ชิงโกซุกิ ไอ้นี่ชิงโกะไม่เปลี่ยนรถนะครับ แล้วเพลงก็เยี่ยมมากเลยเอาขลุ่ยมาเล่นแต่ผมอยากมาทำมากเลย มีครั้งหนึ่งอยู่ผมอยากเล่นขลุ่ยนะครับ ผมเห็นแล้วอยากเล่นขลุ่ยแล้วก็อยากทำเพลงเนี้ย <laughs> มาลองดูเพลงมันตลกดีมันจะพูดกับเราเนี่ย อันนี้มันพูดกับเราตรงที่จอดรถอันนี้เราสามารถคุยกับตรงนั้นได้เนาะ อันนี้แม่งใช้สติกเกอร์แปะนะต้องการสปอนเซอร์แล้วก็มึงอยากจะรวย อันนี้86นะครับเขียนว่าทะเบียนว่า85แล้วดูนะ ใช่มันคือ85ฉันได้ที่3ใน Gregory Race แต่ ลืมบอกนะครับลืมบอกถ้าเมื่อไหร่เคยดูฉบับ movie ใน live action นะแต่ไอฉบับเคยดูโมโนทีวีนี่น่าจะเป็นรายการแหละ มันจะมีฉากตอนที่อิซุกิซื้อรถนะครับบอกว่ามันคือ85เอ้ยมันคือ86แล้วทีเนี้ยอีทาคุยก็บอกว่ามันคือ85มันมีคนในเน็ตใน YouTube บอกว่ามันคือ86แต่ในความเป็นจริงนะในไคโดหรือ Tokyo Xtreme Racer มันก็มีจริงนะครับไอ85เทรโน มีจริงนะในฉบับ ตัวแสดงคนแสดงฉบับคนแสดงถือว่า ดี นะครับ อันนี้ไดฮัตสึอันนี้อ่ะเขาแบบ EG เหมือนกันมีเขียนฮากุนี่เลย ยับ โอเคเราเริ่มทำให้แขกเลยมันจะมีแบบขึ้นเข่ากับขาลงเนาะ ขาลงมันจะมี SP นะครับหรือเขาเรียกว่าหลอดเลือด แต่ขาขึ้นถือว่าลำบากอยู่เพราะรถเราไม่มีเทอร์โบไป ความลำบากได้มาเยอะแล้วฮะ จริงๆอยากจะเล่นเวอร์ชันญี่ปุ่นแหละส่วนใหญ่เวอร์ชันญี่ปุ่นผมเอาไว้เล่นส่วนเวอร์ชันอังกฤษก็เอาไว้เล่นเหมือนกันแหละแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อย เพราะมันมอง <laughs> ความเร็วมองไม่ออกนะความเร็วมันมองยาก มันต้องดูเร็วขึ้น เกมนี้ก็บอกว่ามันสมจริงเนาะแล้วก็ดูบอกมันมีบาง AI นะครับบางทีมันก็ อะไรไงดีอะ มันมีบาง AI นะท่านผู้ชมก็คือ คือยังไงดีอะ มันมีบาง AI มันต้องยังไงคือไม่บาง AI มันก็จะแบบ ไฟเด้งก็คือไฟแสงใส่เรานั่นแหละ หรือถ้าขับแบบบนแบบ aggressive หน่อยก็จะชนเลยนะนั่นแหละ EG ดิฟได้ถือว่าแปลกนะเหมือนคิงโกเลย ถึงแล้วเหรอ มาก ขับดีจนได้ skill มาเลย โอเคได้ละทีละ12 12,000นะครับ yes อันนี้เป็นขาลงเนาะขาลงน่าจะ เราไปเก็บอีเวนต์ก่อนนะครับเริ่มจากเราไปเก็บอีเวนต์กันก่อนเลยท่านผู้ชมนั่นแหละ เราไปเก็บอีเวนต์แล้วก็ ทำการเล่นอีเวนต์ไปเรื่อยๆให้จบแล้วก็ไปเล่นอะไรวะ เรียกว่าอะไรวะไปเล่นในนี้ก่อนเนาะ จะเขาว่าให้ไปเล่นตัวกลางคืนนะอันนี้อย่าเพิ่งเล่นโอ้ยทนละ อันเดอร์นะครับ จะบอกนะครับเหมือนรถในเกมเนี่ยไม่มี ABS เลยอะจริงๆแต่มันก็ไม่ได้ยากนะครับแบบเนี้ย นี่ ขับไม่มี ABS ถือว่าขับง่ายอยู่ถ้าเราขับช้านะถ้าขับเร็วถือว่าเราเอาไม่อยู่เลย บางคันเนี่ยเราไม่ได้เซต drift เนี่ยเราก็จะ drift ไม่ได้นะครับก็คือเราดึงเบรกมือเรา drift ไม่ได้แต่ขับหน้า drift ง่ายจะตายนะครับจริงๆคือรถขับหน้ามัน drift โคตรง่ายอะ แนะนำนะซื้อรถขับหน้าไป drift ก่อนนะครับแต่ในชีวิตจริงเหมือนทำไม่ได้มั้งเพราะมันยาก ผมเคยลอง Gran Turismo นะทำได้แต่ทำได้แต่มันก็ยากอยู่ แต่นี่ไม่ง่ายมันยิ่งกับ Initial D อีชิงโกะมันก็ดึงเบรกมือ drift ไปเลยอ่ะอันนี้ก็ drift ได้เหมือนกันอ่ะนั่นแหละ อันนี้แข่งเวลานะครับ ขับมันอยู่นะมันก็สมจริงแหละแต่มันก็ไม่ถึงกับสมจริงมากอ่ะมันซิมขีดอ่ะนั่นแหละ เดี๋ยวทำไมเกมมันดูดังวะ คิดไปเองเปล่าผมปรับระดับเกม60นะ เอ้ยนั่นแหละ จริงวะ เรายังไม่มีโบนัสจากสปอนเซอร์นะครับเราต้องไปทำสปอนเซอร์ก่อน นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค ยาสปอนเซอร์ tie up มันจะมี take off กับ yours แต่จริงๆ take มันจะมีหลายสำนักอะที่เราไม่รู้จักเลยนั่นแหละ เจ๋งอยู่ อันนี้เป็นเกมที่บอกก่อนเลยว่าหายากเลย เพราะว่าไม่มีใครเล่นสักคนเลยไม่ใช่แค่ผมคนใดคนเดียวที่ผมเล่น คือเกมแนวไคโดหรือเกมแนวแบบญี่ปุ่นเกมเนี้ย ไม่มีใครเล่นนะนี่ผมรู้จักมันใน YouTube ด้วย รู้ซ้ำกี่รอบแล้ว คือผมรู้จักมันใน YouTube แหละ เห็นในเกมนี้ก็เหมือนเคยเห็นแหละ เอาง่ายๆกด Take off ชื่อว่าตั้งชื่อว่า take off โอ้ยชิลืมเบรกไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นเป็นโค้งหักศอก อันนี้ซิลิก้านะ เบรกก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่า หรือค่อยๆเลี้ยวไปเลย วิธีการชนะ AI นะครับก็คือถ้าเราไม่ได้แข่งแบบเลื่อนมันลดอ่ะ ก็คือแข่งแบบ มันชื่ออะไร Gramble ใช่ปะเออ เราสามารถแข่งแบบเอาง่ายๆเลยมึงแบบเข้าเลนในอ่ะ แล้วก็ drift เอ้ยไม่ใช่ drift คือมึงเข้าเลนในแล้วก็เลี้ยวไปเลยอ่ะแต่ AI มันจะเบียดเราอ่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไร มันปิดเลนอ่ะ ปิดเลนเก่งอ่ะ เอาง่ายๆ คือบอท AI มันดูแปลกๆเนาะ แล้วก็ไม่มีบางบอท AI ที่แม่งยอมแพ้อะ <laughs> ยอมแพ้เลย จริงๆอันนี้ผมพูดจริงนะ มันไม่ใช่เรื่องตลกนะเนี่ยนี่พูดจริงเลย เยี่ยม Take off แล้วก็อีกคนหนึ่ง นะ แล้วก็ไปใส่สติกเกอร์ตัวรถนะครับ คือเอาง่ายๆ มึงใส่สติกเกอร์ปุ๊บมันก็ได้สปอนเซอร์เลยนั่นแหละ simple สุดๆ โอเค go อุ้ย Honda ผมเป็นคนที่ชอบรถ Honda นะ ขับหลังคันหนึ่ง ไอS2000ส่วนขับหน้า EG ถือว่าดีนะครับ ใจคนไทย เอ้ย โอ้โห under เหรอ ไอที่ under ไปครั้งหนึ่งอยู่ เกมนี้สมจริงได้นะ รู้สึกดีจริงๆ เราสามารถขับแบบสไตล์แบบโตเกียวมิดไนท์ก็ได้แหละเงี้ย แต่มันก็จะแปลกๆกันเถอะ ไม่เคยเลี้ยวนะ เยี่ยม เกมนี้มันลงตั้งแต่2006มั้งน่าจะแต่ผมจะทำคลิปหนึ่งนะคะ มันคือคลิปมอเตอร์ไซค์คลิปหนึ่ง ผมอยากเปลี่ยนแนวบ้าง เปลี่ยนแนวรถ4ล้อเป็นรถ2ล้อบ้าง แต่2ล้อถือว่าเล่นยากอยู่ เอาง่ายคือเล่นไม่เป็นแหละ มันคือเกมชื่อว่า Tourist Trophy นะครับ เป็นของ Polygon ไม่ใช่ Polygon เขาเรียก Polygon นี่ใช่ปะเออ น่าจะชื่อนั้นแหละ แล้วเป็นคนสร้างเดียวกันกับ Gran Turismo 4 นะครับ อันนี้ก็ engine ก็ใช้ engine เดียวกันเลยนะครับ แล้วก็มีครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะเล่น Battle Gear นะครับ การโหลด save เนาะ ตอนนั้นก็แบบ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยไปเช็คดูนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่ save นั่นแหละ พอเล่นมันไม่ save ใช่ไหมที่ไหนได้ครับ ที่เล่นมันไม่ save เพราะว่ามัน ใช่พื้นที่มันเต็มนะคะประมาณ8 เมตรคือพื้นที่โคตรเต็มอ่ะ นั่นแหละอันนี้ ผ่านแล้วมั้งสั่งอันนี้จะไปฮาริฮิโรชิมาเนาะ เนี่ยเพลงร็อกแต่คนพูดคนที่ร้องมันโคตรปวดหัวคือมันฟังไม่ออก อ่ะเดี๋ยวไปดู parking lot นะไม่มีอะไรเลย จริงๆ เนี่ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยแหละ โอเค ไป ยังเหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนเดิมแล้วดูจากทรง โอ้ย กูได้ที่4ครั้งสุดท้าย เฮ้ย รถเคคา มึงแข่งมาทำไมวะเอารถเคคาเคยสโตนซิตี้อันนี้อะไรเลด เอ้ยเดี๋ยวนี่มัน MR2 อันนี้รถอะไรอ่ะไอ้เหมือนเคยเห็นอยู่แต่มันเป็นรถญี่ปุ่นอะ เวปโป้โอ้ชื่อจริงๆไม่ใช่ชื่อรถ EMP วัด คนเดิมต้องเป็นในพวกนั้นแหละ โอเค พอเล่นเสร็จเราไปเช็คอีเมลกันเลยท่านผู้ชมมานี่100อะไรของมาโคตรเจ๋งอะ ตะกี้ผมเคยแต่งมามันทะลุ200โอ้โหโคตรไวเลย รถแม่งโคตรไวจนกูแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะอันนี้นะอันนี้ drift นะครับแต่มันจะ drift ไวมากเลยเปิดมามึงต้อง drift เลยอะอะไรวะ โอเค ฟิสิกส์นี่โคตรเกลียดแหละ ฟิสิกส์แบบ แย่อะถือว่าไม่ถึงกับแย่นะถือว่าดีแต่มันแย่ตรงที่บางคันมันก็ drift ยากนะ อีนี่ต้องเบรกนะต้องเบรกก่อน ถ้าโดนชนถือว่าหักถือว่าไม่มีคะแนนเลยนะแย่มากเลยอะ ลอง drift ชนกันโอเคชนนิดหน่อยพอ อันนี้ถ้าเราลดเร็วขึ้นมันต้องเราต้องลดลงมานิดหน่อย เฮ้ย ได้ อันนี้เน้น drift คะแนนเนาะอันนี้ไม่ต้องเน้นอะไรหรอก มันมีการ drift แข่งนะ แต่มัน drift แข่งเก็บคะแนนไม่มีอะไรเลย เยี่ยม ลืมไปพอยกูเยอะนี่วะแล้วทำไมกูไม่ได้เห็นตั้งแต่แรกละ โอเค ว่าระบบ drift ถือว่าเอาแปะเขาเรื่องนะถ้าขับรถเร็วเราเบรกไม่อยู่เลย นั่นแหละ เออจ้าจ้าเออจ้า เยี่ยม สวยเฮ้ย 10,000 เอ้ย 10,000 ใช่ไหม อ้าวยังไม่ได้ปอนสปอนเซอร์อ๋อกูไม่ได้แปะกูไม่ได้แปะสติกเกอร์ เยี่ยม อ่าฮะแจ็คเกอรี่ระดับ2 200,000แล้ว Number one is Honda อันนี้ใครบ้าง ฮะอ๋อไม่ใช่ number one กูตกใจนึกว่า number one ต่อไปขาขึ้นนะครับต่อไปก็อันที่3ก็ไปขาลงแล้วก็ไปขาตอนกลางคืน นั่นแหละ หวังว่าคลิปนี้อยากจะเป็น part หรือไม่ทำเลยก็ได้ คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะเป็น part อะประมาณมันก็เป็นซีรีส์มันยาวเนาะให้แบบเล่นมันยาวแต่ผมขี้เกียจทำนั่นแหละ อันนี้มันออกสไตล์แนว Gran Turismo Tokyo นะเขาเรียกว่าสไตล์แบบ Gran Turismo แบบ Initial D เนาะนั่นแหละ เกมนี้เขามุ่งเน้นไปที่สมจริงเนาะคุณเกนกิมีเก่งอยู่ คือภาคเนี้ย เราต้องใช้เทคนิคอย่างเดียวเลยนะครับนั่นแหละ ภาคนี้เราต้องใช้เทคนิคนะเราไม่ได้ใช้ความแรงเนาะใช้เทคนิคเลย ใช้ฝีมือนะครับ ส่วนไอ้ภาค Tokyo Xtreme Racer หรือไคโดเอ้ยไม่ใช่ไคโด โชตุโกะ Battle นะครับก็ ใช้ ความแรงของเรานั่นเองนะครับก็คือรถแรงอะ แต่นี้ภาคนี้เน้นนี่ เน้น skill นะครับนั่นแหละ แต่ขนาดเล่นไม่เก่งนี่แต่ว่า skill แย่นะ หรือฝึกเล่นก็ได้นะไปผมไม่ว่า ฝึกเล่นเราจะชินได้เนาะแต่ระบบเกมนี้เบรกมือเนี่ยดั้งเดิมที่เราคุ้นชินนะคือจะเป็นตัว O แต่ว่ามันสลับไปที่เดี๋ยวขอหยุดกันผมสลับไปที่ L R เอ้ย R2 นะครับ นั่นแหละมันสลับไปที่ R2 เนาะ ส่วน Xbox เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่ค่อยใช้จอย Xbox นะ เอ๊ นี่ถึงแล้ว โอ้ยยิบเลย โอเค โอเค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  มันอยู่นะครับต่อไป อันสุดท้ายนะครับ ก็คลิปผมไว้สักประมาณ18 นาทีนะเพราะว่าผมไม่อยากคลิปให้เป็น20นะมันยาว โอเคก็คลิปนี้นะครับก็จะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย